เลือกไพ่นะคะ Pick a card นะคะ ให้เลือกไพ่หนึ่งใบ ใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามนะคะ คุณจะเลือกไพ่ใบไหนนะคะอ่ะทายใจกันดูว่าคุณจะเลือกแล้วได้อะไรนะคะ หนึ่งสองสามนะคะไพ่ใบที่หนึ่ง ว้าว ถ้าใครเลือกนี้มีโชคนะ รับทรัพย์รับโชคเลยนะคะ มีโอกาสที่จะ ได้โชค ได้เครื่องประดับที่มีค่านะคะ ของมีค่านะคะ ไพ่ใบที่สอง The Sun ความโชคดี หรือว่ามีชื่อเสียงทั้งหน้าที่การงานและการเงิน หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะมีโชค งานเงินความรักนะคะ อาจจะดีทุกอย่างใบที่สาม เลือกเรื่องความรัก ใครขาดเรื่องความรัก จะสมหวังในเรื่องความรักนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังนะคะ ทุกๆด้าน